สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงความรัก คนเกิดวันศุกร์นะคะ ของเดือนกรกฎาคม 2565 ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ The Star นะคะ ใบที่2 2ถ้วยนะคะ ใบที่3 5ดาบ Hermit นะคะ 10เหรียญนะคะ ก็มาเริ่มจากคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ คือความรักเดือนนี้ดีนะคะ ความรักเดือนนี้ดีได้ The Star ด้วยนะ The Star ก็คือก็ความรักดีนะคะ แล้วก็มี2ถ้วย ก็ยังเป็นคู่กันเนี่ยค่ะ ก็คือ ก็ดีอยู่ยังรักกันดีอยู่ ก็ยังเป็นคู่กันดีอยู่นะคะ เดือนนี้นะคะ2ถ้วยแล้วก็10เหรียญก็ครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ เดือนนี้ความรักดีนะคะ เดือนนี้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็ คือความรักก็ดีแต่ว่า มันก็ทำให้เราบางคนนะก็คือความรักมันดีอยู่แล้ว ครอบครัวดีอยู่แล้ว อบอุ่นอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็อาจจะทำให้บางคนก็อาจจะแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะเดือนนี้ ก็ Hermit ก็อาจจะรู้สึกแบบ เหมือนว่าไปมุ่งอย่างอื่นนะอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าหวานแหววหรืออะไรสักเท่าไหร่ในเรื่องความกับความรักกับคู่ของคุณนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันครอบครัวลงตัวอยู่แล้ว คู่ดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยอาจจะแบบไปจริงจังเรื่องอื่นนะอาจจะไปจริงจังมุ่งมั่นเรื่องการทำงานก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ไปมุ่งมั่นเรื่องหาเงินก็ได้นะ10เหรียญนี่นะคะ อาจจะไปมุ่งทางอื่นนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าครอบครัวเรามันลงตัวอยู่แล้ว ชีวิตคู่มันดีอยู่แล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวัง เรื่องความรักนะสำหรับคนมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วก็ให้ระวัง5ดาบอันนี้นะคะ อันนี้คือระวัง มีเรื่องทะเลาะหรือไม่ก็แบบมีเรื่องขัดแย้งกับผู้ใหญ่ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนคุณก็ได้นะคะ อันนี้นะ อันนี้ก็ให้ระวังไว้นะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ2ถ้วยนะ พบรักได้คู่หรือไม่ก็ได้เจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ สองถ้วยนะพบรักได้คู่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ว่าคู่ ที่พบรักเนี่ยจะได้คนที่อายุมากกว่า จะเจอคนที่อายุมากกว่าเยอะ Hermit เนี่ยอายุมากกว่าเยอะ แล้วก็ บางครั้งหรือบางทีก็ เขาแบบเป็นคนที่มีฐานะด้วยก็มีโอกาสนะคะ อันนี้10เหรียญนะก็ได้จะได้เจอคนที่มีอายุมากกว่าเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะด้วยนะคะ คือแบบ มีฐานะดีรวยอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเยอะดูเยอะนะคะ แบบนั้น แล้วก็ อันแต่ว่าก็ให้ระวังผู้ใหญ่จะขัดขวาง5ดาบอันนี้นะคะ อันนี้สิ่งที่ต้องระวังนะ คือพบรักได้คู่แหละ แต่ว่าให้ระวังผู้ใหญ่ขัดขวาง ก็โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ